เอลาร่ากับเรื่องราวของความมั่นคง
เอลาร่าเป็นตัวแทนประกันชีวิตผู้ใจดี เธอเชื่อว่าการวางแผนเพื่ออนาคตเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ทุกวันเธอจะออกเดินทางไปพบผู้คนมากมาย เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการดูแลชีวิต
วันหนึ่ง เอลาร่าได้พบกับนาเดียและเลียม พ่อแม่หนุ่มสาวที่กำลังกังวลเกี่ยวกับอนาคตของลูกน้อย
เอลาร่าอธิบายว่า ประกันชีวิตจะช่วยให้ลูกน้อยของคุณ มีอนาคตที่มั่นคง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพวกคุณก็ตาม
นาเดียและเลียมเข้าใจถึงความสำคัญของกรมธรรม์ พวกเขารู้สึกโล่งใจที่ได้วางแผนเพื่อลูกรัก จากนั้นเอลาร่าได้พบกับคุณบานาบี ชายชราผู้ใจดี ที่อยากจะทิ้งมรดกไว้ให้ลูกหลาน
เอลาร่าบอกว่า ประกันชีวิตสามารถช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่า มรดกของคุณจะถูกส่งต่อไปยังคนที่คุณรัก และยังช่วยดูแลค่าใช้จ่ายสุดท้ายได้อีกด้วย
คุณบานาบียิ้มอย่างพึงพอใจ เขารู้สึกสบายใจที่ได้วางแผนเพื่ออนาคตของครอบครัว
สุดท้าย เอลาร่าได้พบกับเซราฟินา เจ้าของร้านเบเกอรี่เล็กๆ ที่กังวลว่าธุรกิจของเธอจะเป็นอย่างไร หากเธอไม่สามารถดูแลได้
เอราร่าอธิบายว่า ประกันชีวิตสามารถช่วยปกป้องธุรกิจของคุณได้ หากมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ธุรกิจของคุณก็ยังคงดำเนินต่อไปได้
เอลาร่ารู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยให้ผู้คนมากมายได้วางแผนเพื่ออนาคต และมีชีวิตที่มั่นคง
ประกันชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่เป็นเรื่องของความรัก ความห่วงใย และความมั่นคงในทุกย่างก้าวของชีวิต ใกล้เทศกาลเสียภาษีกันแล้ว มาวางแผนการเงินกันค่ะ ทักได้นะคะ